สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงษ์นะครับวันนี้ช่างมาในงานเตารีดของพี่สาวของช่างที่อยู่สุพรรณเขาส่งเตารีดมาให้นะครับเตารีดตัวนี้เขาไม่ได้ซื้อจากช่างนะครับ เขาซื้อน่าจะเป็นซื้อออนไลน์หรือว่าเจ้าของงานซื้อให้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็นะครับเขาส่งมาด้วยอาการไฟรั่วโดยที่เขาใช้ไขควงวัดไฟวัดแล้วเนี่ยมันรั่วแล้วมันช็อตมือเขาเตารีดกระปุกน้ำเกลือถ้าไฟรั่ว มันเป็นอันตรายต่อชีวิต ถึงชีวิตของช่างเย็บแล้วก็ช่างรีดผ้าเลยนะครับเพราะว่านะครับ โครงของตัวเตารีดเนี่ยนะครับตรงนี้เขาจะเป็นแผ่นเหล็กนะครับจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบ มันเป็นเคลือบเหมือนเคลือบสแตนเลสแต่มันเป็นเหล็กนะครับประมาณนั้นนะครับตีไปเป็นเหล็กเลยล่ะนะครับถ้ามันไฟรั่วออกมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับเวลาเรากดโซลินอยด์เนี่ยนะครับไอตัวไฟมันอาจจะโยงมาถึงนี่นะครับ ตรงนี้จะจับไม่ได้เลยนะครับดูดแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงโซลินอยด์ตรงนี้น้ำมันผ่านเนี่ยน้ำมันวิ่งผ่านมาตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับมันรั่วยังไงนะครับเวลาเขาเปิดสวิตช์ อันนี้คือเป็นพลาสติกช่างเลยใช้นิ้วได้นะครับเดี๋ยวด้วยความปลอดภัยเอานี้ก่อนก็ได้นะครับพอเปิดไฟขึ้นมาเสร็จปุ๊บไฟแดงเนี่ยนะครับผมจิ้มนะครับ เพื่อนๆเห็นไฟแดงๆตรงนี้อาจจะไม่เห็นนิดนึงเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมนะครับไฟที่อยู่ไขควงวัดไฟของผมมันจะแดงนะครับก็คือว่าไฟมันรั่วออกมานะครับพอไฟมันรั่วออกมาเนี่ยมันเป็นอันตรายเลยก็คือเวลาเราจับในช็อตเราแน่นอนนะครับเพื่อนๆจุดนี้นะครับอาจจะเป็นจุดที่ เขาเรียกอะไรอ่ะจุดที่อันตรายที่สุดก็คือตรงนี้จะเป็นตัวเทอร์โมสตัทเวลาเราเปิดไฟมันทำงานเนี่ยก็คือเทอร์โมสตัทมันทำงานนะครับแต่เวลาเทอร์โมสตัทมันทำงานเนี่ย ตัว โยงของสายไฟเขาอาจจะไปจิ้มกันหรือว่าเขาอาจจะติดโครงตรงนี้นะครับเราต้องแกะดูนะครับอันนี้เป็นอันตรายมากนะครับไฟ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆสาเหตุผมรู้แล้วว่ามันมาจากไหนถ้าเผื่อไฟมันติด ทำงานอยู่ไฟรั่วแล้วก็ไฟตัดไปเนี่ยไฟไม่รั่วแสดงว่าตัวเทอร์โมสตัทมีปัญหาก็คือตัวปรับอุณหภูมินั่นเองเพื่อนๆมันมีปัญหาก็คือว่ามันอาจจะไปข้างในอาจจะแตะกันนะครับแตะกันกับโครงสายไฟที่มันละลายเปื่อยแตะกันกับโครงนี้ทำให้เวลาไฟไหลเข้าจะครบวงจรเนี่ยไหลลงมาหาตรงนี้ก่อนนะครับประมาณนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆระวังแล้วก็ตรวจสอบเตารีดของตัวเองอยู่ที่บ้านด้วยนะครับบางทีถ้าเป็นงานของไฟดูดเนี่ยส่งมาให้ช่างแก้ไขให้นะครับอย่าแก้ไขเองถ้าแก้ไขเองเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดอันตรายขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้หลักการทำงานของไฟฟ้าเบื้องต้นหรือว่า ไม่รู้ว่าเราจะแก้จุดไหนนะครับทุกครั้งที่ช่างซ่อมเตารีดช่างจะชักปลั๊กออกทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยของช่างนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปเนี่ยอันนี้คือไฟดับแล้วแล้วผมจิ้มนะครับพอผมจิ้มเนี่ยไฟมันก็จะไม่มาก็คือแสดงว่าเป็นอยู่ที่ตัวปรับอุณหภูมิก็คือเทอร์โมสตัทมันรั่วนะครับ ตัวนี้นะครับมันรั่วก็คือ เวลา เนี่ยนะครับเขาจะมีอยู่2ขั้วขั้วนี้ที่เป็นสายไฟออกมาเนี่ยเขาจะอาจจะมาแตะตรงโครงนี้สายไฟที่โยงออกมาเนี่ยเขาอาจจะละลายแล้วมาแตะตรงโครงนี้ ถ้าไฟไหลมาปุ๊บมันก็จะมาหาที่โครงนะครับแล้วก็จะหาที่ลงก็คือเอาตัวเรานี่แหละเป็นตัวลงก็คือเป็นนิวตันลงแล้วช็อตเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆตัวนี้คือตัวปัญหา นะครับในการทำให้ไฟรั่วตัวนี้ด้วยแล้วก็สายไฟที่โยงออกมาอาจจะเปื่อยหรือละลายอาจจะแตกโครงนะครับ ประมาณนั้นเพื่อนๆระวังด้วยนะครับเตารีดกระปุกน้ำเกลือก็สามารถที่จะทำให้ไฟรั่วแล้วก็เป็นอันตรายกับเราได้นะครับวันนี้ช่างมาฝากเตือนเพียงแค่นี้เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ ช่างเห็นช่างซ่อมเป็นเคสเตารีดกระปุกน้ำเกลือรั่วนะครับมันก็ยังรั่วนะมันก็ยังมีรั่วนะครับประมาณนั้นแต่ว่าช่างไม่ได้ลงมีคลิปนี้แต่ช่างลงให้นะครับเพื่อที่จะฝาก ให้เพื่อนๆได้รับรู้ถึงอันตรายของ ช่างจะเปิด เห็นไหมฮะ แดงเลยนะครับไฟตรงไขควงนะครับถ้าเขาทำงานปุ๊บผมจิ้มไขควงเข้าไปนี่แดงแสดงว่าถ้ามือเราจับเนี่ยสะดุ้งแน่นอนนะครับเพื่อนๆอันตรายนะครับ ส่งมาให้ช่างซ่อมนะครับอย่าซ่อมเองนะครับเคสนี้ ครับผมขอบคุณมากครับ